เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดิน มังกร พฤษภ กันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ มาเลยนะคะ คนโสด สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ สามไม้เท้า High Priestess สิบไม้เท้า ห้าถ้วย มองว่าคุณน่าจะมีคนในใจ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบ คนที่คุณรอคอยใดๆก็แล้วแต่ แต่คุณมีคนในใจแน่ๆ เป็นคนที่คุณรอให้สนใจ คุณแอบมองเขานะคะ คุณแอบมองเขา คุณแอบแบบรู้สึกกับเขา เงียบๆในมุมหนึ่ง แอบส่องเขาใดๆต่างๆ แล้วเห็นบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยใจ มันเป็นอะไรที่น่าน้อยใจ แล้วก็สับสนว่าเขายังไงกับชีวิตของเขา เอ้ย เขากำลังจะมีคนนี้เหรอ เขากำลังชอบคนนั้นเหรอ หรืออะไรยังไง เราพยายามมองอยู่ห่างๆ มันจะมีความคล้ายๆกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนอาจจะสับสน แต่อันเนี้ยอยู่ในจุดของสถานะโสดนะคะ สถานะโสด เพราะดูเหมือนกับอีกคนนึงยังไม่ได้แบบอะไรกับเรามากมายก่ายกองแบบใน step ของคนคุยเนาะ อืม แต่ในจุดเนี้ยที่ที่เอ่อเป็นสถานการณ์ฝั่งคุณอะ มันเป็น มันเป็น feel ที่คุณแอบรู้สึกกับเขา ในจุดที่คุณก็หนักอกหนักใจกับตัวเอง แบบเหนื่อยอะ ฉันไม่อยากจะรู้สึกแบบนี้ ฉันไม่อยากจะอยู่ในมุมแบบนี้ ฉันเองก็หนักใจเหมือนกัน แต่ฉันก็บอกไปไม่ได้ ฉันสื่อสารออกไปไม่ได้ ฉันแสดงออกอะไรออกไปไม่ได้นะคะ ทำได้แค่เฝ้ามองเขา ทำได้แค่ปลอบใจเขาเวลาที่เขามีปัญหา ทำได้แค่เป็นที่ปรึกษาหรืออะไรใดๆนะคะ คือ support เขาต่างๆ อืม ทีนี้ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไง สิบเหรียญ แปดดาบ หนึ่งถ้วย จะติดแต่ละ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ตัวเขาเองก็เหมือนจะได้เจอกับตัวเลือกใหม่ๆ คือคนใหม่ๆเข้ามาจีบ หรือตัวเขาเองอาจจะเป็นฝ่าย take action ไปหาคนคนนั้นนะคะ แล้วมองว่าเหมือนเขารู้สึกว่าเขาน่าจะมองคนคนนั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะ แต่ไม่กล้าทำอะไร แต่ตอนเนี้ยช่วงวินาทีเนี้ยเอาละ จะเข้าหาละ จะจีบแบบจริงๆละ แบบตัดสินใจละ อย่างชัดเจนว่าแบบ เออ ฉันคิดว่าฉันชอบคนคนนี้จริงๆ ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องแสดงความกล้า บอกความในใจอะไรต่างๆกับคนคนนั้นที่เขาชอบ แต่ผลก็คืออาจจะไม่ได้ผลตอบรับที่ดี คนคนนั้นอาจจะแบบมีแฟนอยู่แล้ว หรือมีคนคุย หรืออาจจะไม่ได้สนใจคนที่คุณชอบอยู่เนี่ยนะคะ ขนาดนั้น อาจจะมองว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรต่างๆ ก็เลยเป็นฟีลอกหักนะคะ ผิดหวัง ช้ำรัก อืม นิดหนึ่ง โอเค ไปต่อ ไปต่อ คนคนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ นะคะ อืม แคทริยาอิงลิชต้องเข้าแล้วแหละ อยู่นอกสายตาของเธอล่ำไป เขาอาจจะไม่ได้มองเราในจุดของความเป็นแบบ เป็นความรักกุ๊กกิ๊กนะคะ เขามองเราเป็นเพื่อน คนหนึ่ง ที่มองว่า เขา appreciate กับสิ่งที่คุณ รู้สึกกับเขา หมายถึงความเป็นเพื่อน หรือเขารู้สึกว่าคุณดูแบบ ดูใส่ใจเขา ดูให้ความอบอุ่นกับเขา ให้ความเข้าใจเขา ความสบายใจกับเขาต่างๆ เขามองว่าคุณเป็นเหมือน เอฟ ซี เขาท่านหนึ่ง แล้วเขารู้สึกว่าเป็นอย่างนี้แหละมันดีที่สุดแล้ว เขาสบายใจแบบนี้ เขาไม่ได้มองในจุดของความแบบว่า แอบชอบหรือเริ่มรู้สึกใจสั่นหรืออะไรกับเรานะ ในช่วงนี้มันจะเป็นฟีลแบบ แล้วยิ่งเฟลกับคนนั้นมาก็เลยแบบ ไม่กล้ารักใครแล้วกลัวผิดหวังอะไรต่างๆ คือโฟกัสแต่สิ่งที่เขาโฟกัสเท่านั้นน่ะ อืม มันก็เลยเป็นฟีลแบบอยู่นอกสายตาของเธอแล้วไปอาจจะเจ็บนิดนึงนะ แต่ว่า มัน มันตรงบริบทกับที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ถ้าเขาไม่รักเราเราก็รักตัวเอง แล้วก็ โอกาสจะเจอคนใหม่ๆในอนาคตก็มี นะคะ ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไง อืม ถามว่าคุณเหนื่อยไหม คุณเหนื่อยนะ ในการที่แบบพยายามเข้าหาเขาต่างๆ คุณเคยคิดด้วยซ้ำว่าคุณจะแบบ ถอยใจออกมาดีไหม ตัดใจแล้วก็ถอยใจออกมาดีหรือเปล่า แต่คุณก็ทำไม่ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณแคร์เขามาก คุณชอบเขาอะ คุณอยากจะมอบสิ่งดีๆ คุณตั้งใจมากๆเลย เวลาที่แบบ เวลาที่เขาเศร้ามาเจอปัญหามา คุณอยากจะแบบช่วยเหลือเขา คุณอยากจะ ทุ่มเท ค่อนข้างทุ่มเทอะค่ะ ให้กับเขา ถึงว่าหน้าไพ่เขามันแบบขึ้นว่าแบบเป็นฟีลว่าคุณเป็น เป็นเหมือนแฟนคลับคนหนึ่งอะไรเงี้ย ที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจเขามาโดยตลอด อืม ในที่เนี้ยมันเป็นความรู้สึกว่าไม่เชิงว่าคาดหวัง เราไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น คือเราเต็มใจที่จะ ที่จะ แสดงความรู้สึกดีๆให้กับเขานั่นแหละ แต่ก็แอบหวังนิดหน่อย แล้วก็เหนื่อย เหนื่อยใจนิดนึงอะไรเงี้ย บางทีเขาทุกข์มาเราก็รู้สึกว่าเราก็อิน เราก็ทุกข์ไปด้วย อืม นะคะ เราไม่อยากให้เขาเสียใจนะ ฟีลนั้น บทสรุปค่ะ คนโสดธาตุดิน ห้าเหรียญ ช่วยเขาจนเราเหนื่อย เราเข็นเขาขั้นสุดมากๆเลยเห็นไหม เขาคือ คนนี้ คุณคือคนนี้ ถ้าไพ่ไม่สลับ คุณดูแลเอาใจใส่เขามาโดยตลอด แต่บางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณก็เหนื่อยเหมือนกัน อืม เหนื่อยใจ แบบเออ บางทีเราก็อยากได้รับความรู้สึกดีๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบความรักดีๆเหมือนกันนะ แล้วคุณเป็นฝ่ายที่แบบเป็นผู้ให้ ดูแล take care จริงๆคุณก็ เหมาะกับความรักที่ดี แต่แค่รอเวลาที่จะได้เจอกับคนที่ใช่ อืม ที่จะได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ อย่าเพิ่ง give up ใน ในความดีงามของคุณ ในความจริงใจของคุณ คุณสามารถมีความจริงใจให้คนคนนี้ได้ อาจจะในสถานะของความเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งต่างๆ เขาก็มองเห็นความดีของคุณ เขา appreciate กับตรงนี้ แต่แค่ ความรู้สึกไม่ได้ตรงกัน เคมีด้านความรักอาจจะไม่ได้ตรงกัน แต่ในอนาคตก็มีโอกาสนะคะ worth waiting for คุ้มค่าแน่นอนที่คุณจะได้รอเจอคนคนนั้น ที่เขาจะ มี มีความใช่ซึ่งกันและกัน แล้วก็อยากจะ commitment นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ สามไม้เท้า High Priestess มันออกแต่ไพ่เดิมๆเนาะ เพราะอะไรกันนะ อ่ะ High Priestess สิบไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าแล้วก็ The World อืม ความสัมพันธ์ต้องเลือกหรอ ความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกละกัน คุณเองก็มีตัวเลือกนะเนี่ย อืม คุณเองก็มีตัวเลือกก็เป็นการสับราง แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลทั้งหมดเลย เด่นมากๆคือทางไกล และชาวต่างชาติเด่นมากๆ จะไกลในที่นี้อาจจะเป็นต่างจังหวัด ต่างภาค ต่างประเทศได้หมด นะคะ คุณแอบรู้สึกลำบากใจอ่ะ คือจริงๆแล้วคุณก็ไม่ชอบที่ต้องมานั่งมีตัวเลือกอะไรเยอะแยะมากมายนะ คุณรู้สึกว่าคนนี้ก็ชอบนะ คนนั้นก็ชอบเหมือนกัน แต่ ทั้งสองคนหรือสามคนเนี่ยที่คุณมีอะค่ะ มันยังไม่มีใครที่แบบ คือสามารถ three in one ได้ไหม สามคนนี้รวมมาเป็นหนึ่งเดียวอะไรเงี้ย คือมันมีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกัน ในแต่ละคน และในช่วงนี้อาจจะมีจุดที่คนคุยของคุณตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งหรือทั้งหมดเนี่ยแหละ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักใจนิดนึงกับสถานการณ์ นะคะ อึดอัด อึดอัด สร้างความอึดอัดให้สักเล็กน้อย แต่จะคลี่คลาย ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ สบายใจขึ้นจะโล่งๆเบาๆตัวมากขึ้นเนาะ ต่อไปค่ะ เอาคนคุยที่เด่นที่สุดนะ เด่นที่สุดเลย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เพจถ้วย หนึ่งถ้วย The Moon โอ้คนนี้ คนนี้ทำตัวแบบ เอฟ ซี มากนะคะ ตามคุณทุกคนทุกแห่ง ทำอะไรที่ไหนอย่างไรกินอะไรหรือยังใดๆต่างๆนะคะ ในที่นี้ Energy ชาวธาตุน้ำเด่นมากนะ ตัวเขานะคะ ดีลลิ่งกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาราศี เข้าหาคุณไม่เว้นวันเลย เข้าหาเยอะแล้วมีดราม่าด้วย ดราม่าในที่เนี่ยจะเป็น feel แบบ sensitive แบบงอนน้อยใจ เฮ้ยทำไมคุณไม่ค่อยสนใจ ทำไมคุณตอบช้าจังเลย เขารอคุณอยู่ รอคุณตอบอยู่นะ คุณดูตอบน้อยจังเลย ตอบคำถามคำตอบอะไรประมาณนี้มันจะเป็นความจุกจิกจุกจิกจุกจิกอะค่ะ จนบางทีเนี่ยแหละ มันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดอะรำคาญหนักใจอะคือข้อดีเขาก็มีนะ แต่ช่วงนี้เขาโชว์ข้อเสียออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า อยากจะเลือกเพียงหนึ่งแต่มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันเหนื่อยใจ ฝั่งเขาจะมีความงอนเยอะมากๆ จะมีความแบบ คุณทักตอบกลับมา เขาก็จะแบบว่า ลองไม่ตอบดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆประชดประชันเล่นเกม แต่จริงๆก็คือ อยากจะได้ attention จากคุณ อยากได้รับความสนใจ อยากให้คุณแบบว่าใส่ใจ take care ดูแลความรู้สึกเขาบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อ๋อไปต่อ ไปที่ความคิดความรู้สึก ที่เขามีกับคุณนะคะ เป็นยังไง เขาดูทุ่มเทมากเลย เขาดูเต็มที่กับคุณมาก คุณคนนี้จริงใจมากๆนะคะ จริงใจมากๆ แล้วถ้าเขารู้ว่าคุณมีตัวเลือกอื่นนี่บอกตรงว่าช็อก cinema ช็อก cinema เขามีแต่ไปผูกพันกับคุณทุกวันทุกวัน อยากจะครอบครองคุณนะคะ หลงไหลคุณมากนะ คนคนนี้ถามว่าเป็นความรักความชอบไหม มองว่าเป็นความลุ่มหลง ชัดกว่านะคะ ความลุ่มหลงค่อนข้างชัดเลย อืม แล้วทุ่มเทมากเลย อยากจะ commitment ไม่ชอบเวลาที่แบบตอบช้าหรือดูมีความห่างเหิน เขาอยากจะให้คุณเต็มที่กับเขาเหมือนที่เขาเต็มที่กับคุณ อืม คุณรู้สึกและคิดยังไงกับเขาบ้างทำพลัน ตามได้ คุณมองว่าคนคนนี้ข้อดีก็มีนะ ข้อเสียก็มี แต่บุคลิกหรือหลายๆอย่างก็มีความต่างกัน พอสมควร และเดี๋ยวเขาดี เดี๋ยวเขาร้าย เดี๋ยวดี เดี๋ยวนอย เดี๋ยวนอย เดี๋ยวดี คุณรับอารมณ์เขาไม่ทัน แอบงง แอบสับสนในตัวเขา ตกลงวันนี้เธอมาอารมณ์ไหน วันนี้เธออารมณ์ดี วันนี้เธออารมณ์ไม่ดี ฉันงง ฉันรับมือไม่ถูก บางทีคุณก็รู้สึกว่าเครียดอะ แต่คนนี้ก็เครียด แต่ข้อนี้เขาก็มี เขาก็มีความน่ารักความอะไรของเขานะ แต่ช่วงนี้มันทำให้คุณแบบ ความเป็นเขาทำให้คุณเครียดอะ อึดอัด อึดอัดหนักใจ เหนื่อยใจ ฉันจะทำยังไงกับเธอดี อะไรประมาณเนี้ย ฉันจะทำยังไงกับเธอดี ฉันเหนื่อย มากๆ อืม แต่เลือกไม่ได้ ไม่รู้จะเลือกใคร มันเลือกไม่ได้ คือรู้สึกอยากจะ three in one มากเลย กาแฟ three in one อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค บทสรุปค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เก้าดาบ เหมือนช่วงนี้คุณอยากจะปลีกวิเวกตัวเองออกมา อยากจะปลีกวิเวกตัวเองออกมาสักหนึ่ง ตอนเนี้ย อยู่ในช่วงเนี้ย มีทั้งคนที่รักคุณและมีที่คนที่หลงคุณ และตัวคุณเองก็สับสน ว่าคุณรักใคร หรือหลงใคร หรือมันเป็นความรัก หรือมันเป็นเพียงความหลง คุณไม่แน่ใจ คุณต้องหาคำตอบตัวเองให้เจอ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณจะต้องไปในทิศทางไหน สำหรับตัวคุณเองนะคะ อืม ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะ ความเชื่อใจ separation free yourself อาจจะมีช่วงของความห่าง คุณอยากจะปลีกตัวตนออกมา จากเหล่าคนคุยของคุณนิดนึง อาจจะไม่ได้เลิกลาหรืออะไรนะ อยากจะอยู่กับตัวเองสักนิดนึงอ่ะ เออ มันเหนื่อย <coughs> มีแต่ความหนักใจ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ แปดเหรียญ Empress Strength Chariot นี่ก็มีเกณฑ์การเดินทางอีกแล้ว หรือว่า dealing กับชาวต่างชาติ หรือความรักทางไกลนะคะ มีแผนที่จะทำอะไรร่วมกันสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นการเดินทาง คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจมากเลยกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ทุกอย่างอยู่ในการ control แทบไม่จะต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเอง แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณก็โฟกัสเรื่องงานนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ทุกอย่างก็ไปได้ดีนะคะ ไม่ได้เหลื่อมล้ำกัน ไม่ได้แบบทำงานเยอะจนไม่ให้ความสำคัญกับคนรักก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่อิ่มเอมใจ happy มีความสุขด้วยนะคะ สำหรับคุณช่วงนี้ อืม ไม่มีอะไรให้พูดเยอะเลยอะ ของคุณคือค่อนข้าง perfect นะคะ ค่อนข้าง perfect ทีนี้ฝั่งของเขาหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ให้พระนะคะ หนึ่งไม้ สามดาบ Temperance แปดดาบ กลัวอะไร โอเค โอเค สถานการณ์ฝั่งเขานะก็มาอย่างดีด้วยอะ อาจจะรู้สึกว่าที่คุณบอกว่าทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ทุกอย่างอยู่ในการ control สบายใจแล้ว แต่ฝั่งของเขา เขารู้สึกว่าคุณดูจุกจิกไปนิดนึง คือเขารู้แหละว่าบุคลิกของคุณเป็นยังไง แต่ช่วงนี้มีความเยอะนิดนึง คือ คืออย่างนั้น อย่างนี้ อย่างงู้น มีความจำกัดบางสิ่งบางอย่าง เยอะไปสักนิดนะคะ หรือไปจี้จุด คือเขาก็ยอมทำแหละ เขาก็โอเคที่จะทำให้แต่ว่าในทางของความรู้สึกแล้วอะ ถ้าลดได้ก็ดี ปรับเปลี่ยนได้ก็ดี เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยที่คุณอยากให้เขาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใดๆเนี่ย เขารู้สึกว่ามันเปลี่ยนจนไม่เป็นตัวเอง เปลี่ยนจนไม่เป็นตัวเขานะคะ ปรับเปลี่ยนไม่ทัน อยากจะเอาใจคุณนะ อยากจะทำให้คุณสบายใจ อยากจะทำให้คุณพอใจ แต่เขาก็กลัวที่จะสูญเสียตัวตนของเขาเหมือนกัน บวกกับว่ามันเยอะไปไหม เขารู้สึกเหมือนเขาต้องยอมทุกอย่างหรือเปล่า คุณจะมองเขาเป็นของตายไหม อันนี้เขาก็ดูคิด คิดล้ำคิดเยอะเหมือนกันนะคะ มีความกังวลค่อนข้างเยอะนะ อืม แต่โดยรวมแล้วเขาก็ดูยอมคุณมากๆเหมือนกันนะคนเนี้ย ให้เกียรติและยอมมากๆนะคะ ขอดูความคิดความรู้สึกหน่อย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ควีนถ้วย เขามองว่าคุณดูดุจังเลยบางทีอะ ถ้าคุณสามารถ <coughs> ลดความจุกจิกความแข็งได้อะ จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มาก เพราะบางครั้งอะค่ะ ที่คุณดูนิ่งๆ แข็งๆ ใส่เขา หรือมีความจุกจุกจิกจิกใส่เขาเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่ตอบสนองต่อคุณเนี่ย หรือไม่ยอมคุณต่างๆ เขากลัวว่าคุณจะทิ้งคุณไป อ่ะ ทิ้งเขาไป กลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไป ว่าคุณจะไปแล้วไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณดูเป็นคนที่มีความเด็ดขาด เขามองว่าคุณมีความเด็ดขาดและสามารถที่จะเลือกอะไรดีๆได้ มากกว่าเขา ประมาณว่าเขามองว่าสถานะของคุณกับเขานั้นต่างกัน อาจจะหมายถึงฐานะทางสังคมหรืออาชีพการงานหรือความมั่นคงในชีวิตต่างกัน อืม เขารู้สึกว่าเขาอาจจะมีความด้อยกว่าคุณ เขาบอกว่าคุณจะทิ้งเขาไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย จะมองเขาเป็นของตายไหม จะทำอะไรกับเขาก็ได้หรือเปล่า บางทีมันมีความรู้สึกน้อยใจอยู่ข้างในลึกๆของเขานะคะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ควีนเหรียญหนึ่งไม้ Emperor เห็นไหม มาแล้วทรงแบบว่า เอ่อ ทรงแบบว่าควบคุมนะคะ ควบคุม control คุณรู้ตัวนะ แต่คุณรู้สึกว่ามันคือความหวังดีอ่ะ มันคือความหวังดี มันคือความปรารถนาดี มันคือความรู้สึกว่าทำสิ่งนี้แล้วจะดีต่อตัวเขา คุณหวังดีต่อเขา แต่พี่อาจจะเยอะไปนิดนึงเห็นไหม จดทุกรายละเอียดทุก detail เลยอะ เยอะ ต้องหาจุดที่พอดีนะคะ ต้องหาตรงกลางที่จะพอดีซึ่งกันและกัน และคุณเองก็มีความรักที่จริงใจต่อเขา เหลือแค่ บางทีอะค่ะ ไม่ได้มีการเปิดอกเปิดใจ เขาอาจจะไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคุณ เพราะเขาก็กลัวคุณอยู่เหมือนกันนะ เขารู้ว่าคุณดูมีความนิ่ง ดูมีความดุอะนะคะ อาจจะต้องเป็นฝ่ายคุณที่เข้าหาเขาด้วยความอ่อนโยน แล้วก็โอเค เปิดใจคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะเข้าใจกันมากขึ้น มันคือการเปิดประตูให้อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายไม่กล้าเปิดเข้ามาค่ะ เขากลัว เขาเกรง เกรงขามนะคะ ในตัวคุณ ต่อไปค่ะบทสรุป แฮงแมน เห็นไหม สองถ้วย ความรักกันนะ ก็ดูรักกันนะคะ เดวิล มือที่สามในที่นี้น่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ อืม ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของนิสัยบางอย่าง ที่ ทำให้เป็นประเด็นในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราจะสามารถควบคุม control ได้ค่ะ บางสิ่งบางอย่าง ก็ใช้ความเข้าใจกันจะดีกว่า เราหวังดีได้ เราแนะนำได้ แต่เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ อืม นะคะ ปล่อยฟรีบ้าง แล้วความรักมันจะอิ่มเอมมากขึ้น ความรักมันจะมีความอ่อนหวาน อ่อนโยน ในความสัมพันธ์ แล้วมันจะอยู่ได้แบบ เขาก็จะมีความเกรง แค่นี้ก็เกรงใจแล้ว เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณดูเข้าใจเขาจัง เขาจะรู้สึกแบบ ยิ่งรักคุณนะคะ อืม flirt เห็นไหม flirt ในที่นี้อาจจะหมายถึงความแบบ มีความลูกเล่นบ้าง มันมีความขี้เล่นเข้ามาบ้าง บางทีทุกอย่างมันดู ดูตึงเกินไป ดูตึงมากๆ ดูวิชาการไปหมดเลย นะคะ Calling your soulmate stay optimistic about your love life ก็คือคิดบวก แต่นี่เราอาจจะมีความ insecure บางอย่าง หรือ หรือตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์ ก็พยายามมองมุมบวก มองข้อดีหรือมีความชมกันบ้างนะคะ ชม แล้วเขาทำนี้ก็ชม เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือไพ่สลับก็ชมเขา ชมเรา ชมซึ่งกันและกันบ้าง มีคำพูดที่มีความเล่น มีความ เอ่อ ชื่นชมกันนะคะ เออ นะคะ ในความสัมพันธ์ก็จะทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เนาะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ